สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนัช เฉียบแหลม รหัสนักศึกษา 6505108 ค่ะ วันนี้ดิฉันขอมาสรุปประสบการณ์และสิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานค่ะ ดิฉันได้เข้าฝึกงานในตำแหน่งนักศึกษาฝึกงาน ณ ฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยรังสิต ภายใต้ความดูแลของอาจารย์วรพล มหาแก้วค่ะ งานที่ดิฉันได้รับมอบหมายมีความหลากหลายมากค่ะ โดยสามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. งานเอกสารและธุรการ ดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดการงานเอกสารของหน่วยงาน เช่น การแปลงไฟล์ PDF เป็น Word หรือ PowerPoint พิมพ์และจัดรูปแบบเอกสาร เช่น หนังสือราชการ เอกสารประกอบการประชุม และการแปลเอกสารวิจัยต่างๆ งานเหล่านี้ต้องใช้ความรอบคอบและแม่นยำเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเกี่ยวข้องกับเอกสารราชการและเอกสารสำคัญค่ะ 2. งานออกแบบบทเรียนและสื่อการสอนภาษาไทยสำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวเกาหลีค่ะ ซึ่งต้องคิดว่าจะสอนอะไร สอนยังไงให้เข้าใจง่ายและน่าสนใจ ดิฉันออกแบบสื่อการสอนโดยมีสไลด์ PowerPoint ใบงาน เกมคำศัพท์ และกิจกรรมที่ช่วยผู้เรียนสนุกและจดจำง่ายค่ะ 3. งานต้อนรับและดูแลนักศึกษาต่างชาติค่ะ นอกเหนือจากงานในสำนักงานแล้วนะคะ ดิฉันยังได้รับโอกาสในการดูแลและอำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ โดยดิฉันมีบทบาทเป็นผู้ช่วยดูแลตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาเหล่านี้พักอยู่ในประเทศไทยค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของกิจกรรมนะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานหลักที่ดูแลนักศึกษาเกาหลีตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึงค่ะ ดิฉันต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของหอพัก เพื่อจัดเตรียมห้องพักให้พร้อมทั้งด้านกุญแจห้อง เงินประกัน ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ และคอยให้ความช่วยเหลือในการขนสัมภาระต่าง ๆ ค่ะ ในช่วงวันแรก ดิฉันมีหน้าที่เป็นผู้นำพานักศึกษาไปชมตึกต่าง ๆ ในมหาวิทยาลัย โดยการนั่งรถรางค่ะ จากนั้นได้พามาทานอาหารที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยค่ะ ดิฉันได้สอนวิธีการแลกบัตรและสอนวิธีการสั่งอาหารค่ะ ดิฉันมีหน้าที่รับส่งนักศึกษาจากหอพักมายังห้องเรียนในแต่ละวันค่ะ โดยต้องคอยนัดหมายเวลาและดูแลความปลอดภัยระหว่างการเดินทาง ซึ่งใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ และดิฉันยังคอยอยู่ในห้องเรียนเพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านการสื่อสาร หรืออธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหาที่ไม่เข้าใจค่ะ กิจกรรมภายในห้องเรียนนะคะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วัฒนธรรมภาษาไทยหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น การร้อยพวงมาลัย การรำไทย การทำกระทง การไหว้ครู และการละเล่นพื้นบ้านไทยค่ะ โดยดิฉันมีบทบาทในการช่วยอธิบายและช่วยสาธิตให้เพื่อนๆดูค่ะ ในกิจกรรมการละเล่นของไทยนะคะ ดิฉันได้สอนและสาธิตให้เพื่อนๆทดลองเล่น เช่น อีตัก หมากเก็บ อีกาฟักไข่ และงูกินหางค่ะ ซึ่งงูกินหางได้รับความชอบเป็นอย่างมาก เพราะสร้างเสียงหัวเราะและบรรยากาศที่สนุกสนานค่ะ ทำให้นักศึกษาเกิดความรู้สึกผ่อนคลายและกล้าพูดภาษาไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ และเพื่อนๆได้สอนการละเล่นของเกาหลีให้คือ AEIOU ค่ะ กิจกรรมนอกสถานที่ ดิฉันได้รับมอบหมายให้พาเพื่อนๆไปฟิวเจอร์ค่ะ โดยมีหน้าที่วางแผนการเดินทาง ไปโดยรถตู้ของมอ เมื่อถึงดิฉันได้พาเพื่อนๆไปแลกเงินไทย กดเงินจากตู้ ATM และสาธิตวิธีการใช้งานตู้ต่างๆ จากนั้นพาไปรับประทานอาหารไทยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายของวันนั้นคือการพาเพื่อนๆไปเล่นเกมที่โซนเครื่องเล่นค่ะ และได้ถ่ายภาพในตู้สติกเกอร์ก่อนเดินทางกลับหอพักค่ะ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือพิธีไหว้ครูค่ะ ซึ่งดิฉันมีบทบาทในการอธิบายขั้นตอน และให้คำแนะนำเรื่องมารยาทในพิธีการ การนั่งในพิธี และการร้องเพลงค่ะ เพื่อให้นักศึกษารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริงค่ะ ในวันสุดท้ายของกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะคะ มีการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่ออำลาและอวยพรนักศึกษาก่อนเดินทางกลับค่ะ ดิฉันมีหน้าที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในพิธี และช่วยเตรียมของขวัญเล็กๆสำหรับนักศึกษา บรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความประทับใจ มีการเขียนข้อความลงบนเสื้อ แลกของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วรพลมหาแก้วที่ให้ความเมตตามอบโอกาส และให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ตลอดระยะเวลาการฝึกงานค่ะ รวมถึงขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ ดิฉันเชื่อว่าประสบการณ์จากการฝึกงานครั้งนี้จะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ